ปัจจัยสำคัญที่พี่น้องประชาชนทุกคนใช้อยู่เป็นประจำทุกวันก็คือหน้ากากอนามัยนะครับที่พวกเราสวมกันทุกคนและทุกวัน บางท่านก็อาจจะสวมหน้ากากผ้าบางท่านอาจจะเป็นหน้ากากแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งแบบที่ผมใช้อยู่ขณะนี้ ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าจะเป็นหน้ากากผ้าหรือจะเป็นหน้ากากแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่สำคัญคือตอนที่ท่านเลิกใช้แล้วตอนที่ท่านจะนำทิ้งขยะนั้นขอความกรุณานะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เราเห็นหน้ากากอนามัยนั้นเนี่ยที่ทิ้งตามท้องถนนหรือตามท่อระบายน้ำ กลายไปเป็นเศษขยะเนี่ยเยอะแยะมากเหลือเกินอันนี้ต้องขอความเห็นใจไปยังคนที่ผู้ทิ้งนะครับเพราะว่าเวลาท่านทิ้งหน้ากากอนามัยไปแล้วบางทีอาจจะมีเชื้อโรคอาจจะมีอะไรติดอยู่ทำให้คนที่เก็บขยะของเราไปนั้นเนี่ยได้รับ ได้รับเชื้อโรคไปอีกทางหนึ่งนะครับดังนั้นขอความกรุณาพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับว่าหน้ากากอนามัยทุกชิ้นที่ท่านจะทิ้งนั้นขอให้แยกถุงนะครับทิ้งที่บ้านนะครับเวลาทิ้งที่บ้านนั้นขอให้แยกถุงออกมาแล้วก็เอาหน้ากากอนามัยนั้นรวมเอาไว้นะครับอย่างเช่นตัวผมเองที่บ้านนั้น ทุกครั้งเวลาทิ้งหน้ากากอนามัยก็จะแยกถุงออกมาถุงหนึ่งเมื่อเต็มนะครับก็จะเอาไปทิ้งตามจุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นอย่างกรณีของผมเองก็เอามาทิ้งที่กระทรวงที่กรมควบคุมมลพิษนะครับหรือถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนทั่วไปอาจจะเอาไปฝากทางโรงพยาบาลนะครับหรือว่าคลินิกทางการแพทย์สถานบริการทางการแพทย์เพราะว่าต้องถือว่าหน้ากากอนามัยนั้นเป็นสิ่งเป็นสิ่งหนึ่งในขยะติดเชื้อนะครับมีโอกาสที่ติดเชื้อมากกว่าเรียกว่าขยะชิ้นอื่นๆดังนั้นก็ขอความกรุณาทิ้งให้ถูกที่นะครับอย่าทิ้งปะปนกับขยะทั่วไปเพื่อสุขอนามัยของทั้งตัวเราเองแล้วก็ผู้ที่เก็บขยะของพวกเราไปด้วยนะครับ
มีการแชร์ภาพที่ว่าใช้ขวดน้ำอะค่ะพลาสติกอะค่ะ แล้วก็ทิ้งเป็นหน้ากากผ้าหน้ากากอย่างเงี้ยค่ะหน้ากากอนามัยอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นเรื่องที่พอจะทำได้ไหมคะเพราะว่าเหมือนกับว่าไม่ได้ใส่ถุงไว้เป็นการแยกขยะ
คือถ้าถามผมนะครับจะอย่างไรก็แล้วแต่ขอให้มีการแยกแยะอย่างชัดเจน นะครับคือการใส่ขวดพลาสติกก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เรียกว่าอาจจะช่วยป้องกันคนเก็บขยะได้แต่ผมคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดนะครับก็คือการที่เราแยกขยะที่เป็นหน้ากากอนามัยออกมาเลยนะครับแล้วถ้าหากว่าไม่เหลือบากกว่าแรงจนเกินไปเก็บรวบรวมเอาไว้ให้ได้ถุงหนึ่งหรือถุงใหญ่ๆนะครับเพราะว่าหน้ากากอนามัยนั้นเนี่ยเวลาเราใช้เสร็จแล้วมัดทิ้งเนี่ยก็เป็นก้อนเล็กๆก้อนเดียวเท่านั้นเองนะครับกว่าจะเต็มถุงนั้นก็ใช้เวลานับเดือนนะครับเพราะอย่างที่บ้านผมอยู่กันห้าคนนะครับกว่าจะได้เต็มถุงใบหนึ่งนั้นเนี่ยก็ใช้เวลาเป็นเดือนแล้วก็เอาไปทิ้งตามเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นสถานที่ให้บริการเรื่องสาธารณสุขนะครับโรงพยาบาลหรือถ้าท่านใดอยู่ใกล้ กรมควบคุมมลพิษหรือสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคหรือที่ใดนั้นก็ขอให้ทิ้งได้เป็นเรียกว่ากิจจลักษณะนะครับ
ในส่วนของกระทรวงทรัพย์เองมีการสนับสนุนรัฐบาลอย่างไรในเรื่องของการช่วยเหลือสถานการณ์โควิด สิบเก้า เช่นการเปิดใช้พื้นที่ในการเป็นโรงพยาบาลสนามอย่างเงี้ยค่ะได้มีการรายงานให้นายกรัฐมนตรีทราบบ้าง
ครับในส่วนของกระทรวงเองนะครับทาง แต่ละสำนักนะครับที่เรามีอยู่ทั่วประเทศนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือการเรียกว่าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องน้ำดื่มนะครับยกตัวอย่างเช่นผ่านทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลมีการนำน้ำดื่มไปมอบให้หรือว่าเรื่องอาหารนะครับมีหลายฝ่ายติดต่อเข้ามาถามว่าทำไมเราไม่เปิดพื้นที่อุทยานให้เป็นที่ควอรันทีนก็ต้องขออนุญาตเรียนว่าการที่จะใช้เป็น local quarantine ได้นั้นมีเงื่อนไขอยู่พอสมควรนะครับถ้าหากว่าเปิดสถานที่เหล่านั้นให้กลายเป็น เรียกว่า local quarantine แล้วนั้นเนี่ยนะครับประเด็นแรกก็คือความไม่พร้อมของพื้นที่ในอุทยานหรือที่พักแล้วก็ประเด็นที่สองนั้นก็คือว่าเรามีที่พักในแต่ละอุทยานนั้นไม่ได้เยอะอย่างที่คิดนะครับการที่จะรองรับคนได้เรียกว่าเป็นพันนะครับในพื้นที่นั้นก็คงยังไม่สามารถทำได้แต่สิ่งที่กระทรวงทรัพย์ทำได้ก็คือการที่จะสนับสนุนการทำงานของรัฐบาลยกตัวอย่างเช่นขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนในช่วงนี้นะครับที่มีการเรียกว่าใช้บริการส่งอาหารตามบ้านหรือว่าซื้อข้าวซื้อของนั้นเนี่ยก็ขอความกรุณาให้ลดปริมาณขยะลงนะครับ ช้อนส้อมอะไรที่ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับก็ขอความกรุณาแจ้งทางผู้ให้บริการด้วยว่าขอไม่รับนะครับหรือว่าอย่างกล่องพลาสติกทั้งหลายที่ส่งอาหารมาถ้าหากว่าใช้แล้วนะครับก็ขอให้ล้างเก็บและสามารถนำกลับมาใช้ใหม่เป็นการลดภาระของการเรียกว่าเอาไปลงไปในแลนด์ฟิลนะครับประเด็นต่างๆเหล่านี้ก็ทางกระทรวงทรัพย์ก็ในทุกๆหน่วยงานที่สามารถทำได้ขณะนี้เราก็ให้การสนับสนุนการทำงานของรัฐบาลในช่วงโควิด สิบเก้า นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ